อัดอยู่สินะ สวัสดีครับ ผมนาย Kontachart Sukluang วิศวกรรมหุ่นยนต์และอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ 4 ปี ภาคเรียนที่ 1 รหัสนักศึกษา 6820057 จะมาทำ Lower Finger ลงกระดาษนะครับ คืออันที่ 1 ลงกระดาษ ก็อันนี้นะครับ แล้วก็มาที่ New ครับ View Palette เลือกชิ้นส่วน Finger Lower Finger 1 Front Right อันนี้มันไม่ต้องก็ได้หรอกมั้ง จากนั้นก็ Isometric โอเค อันนี้ก็จัดมาหน่อยอยู่กลางๆ อันนี้ลงมาหน่อย แต่ว่า 1:2 เหรอ ไม่สิ 2:1 ไม่ได้ เยอะไป ไม่เป็นไร 1:1 Annotation Center Mark อันนี้ คลิกถูก Smart Dimension อันนี้ไว้ตรงนี้ หน้านี้ไว้ตรงนี้ หน้านี้ไว้ตรงนี้ อันนี้ Fillet X X ตัว X X 2 ตรงนี้ 30 ตรงนี้ 40 5 นี้ 20 6 อันนี้ Fillet เหมือนกัน X 2 ลืม Center Mark ตรงนี้ ติ๊กถูก Smart Dimension แต่ว่าน่าจะเอาลงมาอีกหน่อย โอเค นี่คืออะไรเนี่ย มาตามไม่ได้สินะไม่เป็นไร Lower Finger Lower Finger 1 เรียกอันนี้สัก 16 อยู่ตรงกลาง ซูมๆนี่ซูมเลย คลิปที่ 16 ก็ 16 ออกจาก Edit Sheet Format น่าจะได้แล้ว Save as Paper ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ